ท่านที่เกิดปีฉลูหรือปีวัวเนี่ยนะครับวันศุกร์เขาบอกว่าเป็นวัวพ่อแม่ตายนะครับก็คงต้องทำงานเหน็ดเหนื่อยลำบาก นะครับ มิสู้ดีนะครับปีฉลูหรือปีวัวเนี่ยชาติภูมิคือมนุษย์ผู้ชายเป็นธาตุดินมิ่งขวัญโชคลาภอยู่ที่ต้นตาลนะครับ คู่ที่เหมาะสมคือปีชวดปีละกาปีมะเสงปีวอก คู่ที่ไม่ถูกโฉลกคือปีมะเมียปีขาน เป็นชายเนี่ยมีเสน่ห์มากชู้ไหลเมียเป็นหญิงอภัพคู่ครองนะครับ ถ้าเกิดกลางวันมักจะลำบากไม่สู้ สบายกายและจิตใจต้องเหน็ดเหนื่อย ในการทำมาหากินประกอบอาชีพแต่หากเกิดกลางคืน ดีนะครับมีความสุข ดวงชะตาคนเกิดปีฉลูวันศุกร์เป็นคนที่ ค่อนข้าง ตก ที่นั่งลำบากหรืออับโชคนะครับ ไม่มีโชคลาภเงินที่ได้มาเนี่ยก็ได้มาแบบง่ายๆเช่นการเสี่ยงโชคนั้นก็อย่าได้หวังนะครับ ถือว่าไม่มีโชค เพราะเงินทุกบาททุกสตางค์กว่าจะได้มาก็คงต้อง เหนื่อยกันนะครับ คงต้องเหนื่อยตลอดทางแก้ก็คือการเก็บ เงิน นะครับอดออมเก็บเงิน เพื่อ มีไว้ใช้ให้มากที่สุดในอนาคต การสวมพระบูชาติดตัวสำหรับท่านที่เกิด ปีฉลูวันศุกร์ เพื่อแก้ดวงเนี่ยนะครับเขาบอกว่าให้หาพระ ที่มีลักษณะเป็นยันเกาะเพชรนะครับ หรือพระที่มีรูปโล่เป็นสัญลักษณ์ แห่งการคุ้มครอง ป้องกัน อันตรายต่างๆนะครับมาสวมใส่นะครับ เพื่อทำให้ดวงดีขึ้นนะครับก็ลองหามาสวมใส่ดูดังภาพซึ่งแสดงให้เห็นนะครับก็หวังว่า น่าจะเป็นประโยชน์นะครับก็ขอให้โชคดีสวัสดีครับ